สวัสดีค่ะ ตามต่อนะคะ เมื่อกี้กดหน้าผากไปแล้วนะลูกนะ เราก็มาตามต่อที่แก้มนะลูกนะ อันนี้เลยค่ะที่พี่กุ้งเอ่ยเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ น้องบอกว่าพี่กุ้งขามันเป็นแดงๆมันไม่หายมันเป็นตุ่มๆเงี้ยค่ะ มันไม่หายสักทีหนูจะทำยังไงนี่จนหนูต้องรู้สึกว่าคือหนูต้องมากดแล้วนะคะ ถ้าไม่กดก็คือไม่หาย ถูกต้องค่ะลูก ถ้าไม่กดก็คือไม่หายนะลูกนะ นี่เห็นไหม เจ็บนิดหนึ่งนะลูกนะ นิดหนึ่งนะลูก พี่กุ้งขออนุญาตเก็บอุดตันก่อนนะคะ ส่วนอักเสบเดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการกด ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ หนูก็หยิบขึ้นสิลูก เจ็บหน่อยหนึ่งนะลูกนะ
ไม่มันหยิบได้ออก
พี่กัดไปดูให้แม่หน่อยสิลูกแม่กดสิวลูกค้าอยู่ น้องกำลังง่วงนอนลูกไปดูให้แม่หน่อยนะ นิดนึงนะลูก นิดนึงนะลูกนะ ขาดตอนพี่กระจัง นิดนึงนะลูกเงยหน้าไว้เงยไว้นิดนึง พี่กุ้งพยายามเลี่ยงไม่ให้เนื้อผิว นิดนึงนะลูก ไม่ให้เนื้อผิวแตกนะคะการกดเราก็เลยจะระวังนิดนึงนะลูกนะ เพราะผิวของน้องค่อนข้างบาง เงยหน้านะลูก เรากดระวังนะคะ เพื่อที่จะ ให้เลือดไม่เยอะนะลูกนะ ไหวไหมลูก ได้อยู่เนาะ นิดนึงนะลูกนะ อันนี้ยังไม่ได้เจาะอักเสบนะคะ เจาะแค่บางเม็ดนิดนึงนะลูกนะ หนูเม้มปากกับพี่หน่อยลูก เอาที่คางนิดนึง เงยหน้านิดนึง พวกนี้หัวเปิดนะลูกเนี่ย ปึ๊บ แตกแล้วลูก ลุ้นนะคะ อันนี้ไม่กดค่ะนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งกดทีหลังนะลูกนะทีนี้หลังจากการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ลืมเลยนะคะ ก็คือเช็ดทำความสะอาดผิว ลดการอักเสบของผิวนะคะ ลดการแดงของผิว ด้วยน้ำตบผักนะคะ แล้วก็มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ด้วยตัวน้ำโสม เพราะผิวของน้องเป็นสิวอักเสบนะลูกนะ ผิวแดงอักเสบนะคะ มีช้ำเลือดช้ำหนอง เราก็จะใช้เป็นน้ำโสมนะคะ ช่วยในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ ลดรอยแดงของผิวนะคะ ก็คือสร้างผิวให้แข็งแรงนะคะ ด้วย อะโลเวราเจลนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิวนะคะ ล้างสารเคมีสารตกค้างนะคะ สร้างผิวใหม่นะคะ ลดการแดงการอักเสบของผิวนะคะ รอยแดงเหล่านี้ค่ะ จากการกดนะคะ พอกที่ 30 นาที รอยแดงของผิวของน้องจะลดลงนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งขออนุญาตทำการกดเม็ดอักเสบที่เหลือก่อนนะคะ เราไปตามต่อในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ